ที่จังหวัดตากเองเนี่ยตามที่นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้มีการสั่งการให้ดำเนินการสกัดกั้นการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้าราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายนะครับและก็การป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทางด้านของนายเอกสิทธิ์วิไลศิลป์ครับนายอำเภอวังเจ้าก็ได้มีการรับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผ่านเข้ามาที่เทือกเขาถนนธงชัยในเขตพื้นที่ของอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนั่นเองนะครับจึงได้มีการมอบหมายให้ฝ่ายปกครองร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงทหารตำรวจดำเนินการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและก็ออกลาดตระเวนตั้งแต่เวลาครับ สิบห้านาฬิกาจนกระทั่ง สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้สุ่มอยู่ในซอยมะกอกครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด บ้านท่าทองแดงพบรถต้องสงสัยครับขับผ่านมาจึงได้แสดงตัวให้หยุดแต่ว่ารถยนต์คันนี้ครับคุณผู้ชมได้ขับฝ่าเจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารและก็ฝ่ายปกครองเนี่ยจึงได้ขับไล่ตามรถยนต์คันดังกล่าวนะครับซึ่งได้ขับหนีเข้าไปในเขตพื้นที่ของบ้านคลองราชได้แหกโค้งชนเสาหลักเลยบริเวณข้างถนนหักลงในทุ่งนาครับแล้วก็ได้ปล่อยแรงงานต่างด้าวให้ลงจากรถแล้วก็ขับรถขึ้นมาบนถนนหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
นี่คุณคุณดูนะ